สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการนะครับถ้าหากพูดถึงโรงเรียนที่ส่งเสริมให้คนพิการเนี่ยสามารถมีงานทำนะฮะแล้วก็สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติในอนาคตนะครับก็ต้องที่นี่เลยครับวิทยาลัยเทคโนโลยีการอาหารไทยและนานาชาตินะฮะซึ่งที่นี่นะครับเปิดสอนสำหรับน้องๆที่มีความพิการทางด้านสติปัญญานะครับต้องบอกนะครับว่าเป็นการร่วมมือระหว่างหลายภาคส่วนด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นภาครัฐแล้วก็เอกชนนะครับเพื่อส่งเสริมนะฮะให้น้องๆที่เป็นคนพิการทางด้านสติปัญญานะครับสามารถมีงานทำได้ในอนาคตครับถ้าคุณผู้ชมนะฮะสงสัยว่าแล้วน้องๆเหล่านี้เนี่ยเขาจะสามารถทำอาหารได้ยังไงนะฮะเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปรับชมในรายการวันนี้เลยครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็อยู่กับแขกรับเชิญของเราในวันนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเขาจะมาอธิบายให้ฟังนะครับว่าจุดเริ่มต้นของโครงการนี้มันเริ่มมาได้ยังไงแล้วก็เหตุผลที่ทำขึ้นมาเนี่ยเพราะอะไรนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวรบกวนอาจารย์แนะนำตัวหน่อยฮะ
ได้ค่ะ ชื่อมารีนาจงเลิศเจษฎาวงศ์นะคะ หรือเรียกสั้นๆว่าอาจารย์นานาก็ได้ค่ะ
ครับผมนะทีนี้ผมกำลังสงสัยอยู่ว่า โครงการนี้ที่กำลังทำอยู่เนี่ยมันเริ่มมาได้ยังไงฮะ
จุดเริ่มต้นมาจากตัววิทยาลัยของเรา คือวิทยาลัยเทคโนโลยีธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติเนี่ยค่ะ เป็นโรงเรียนที่เปิดสอน ปวช ปวส และหลักสูตรระยะสั้นอยู่แล้ว ตัวโรงเรียนของเราขึ้นตรงกับกระทรวงศึกษาธิการ
ครับ
เราตั้งแต่เปิดโรงเรียนมาค่ะ ตัว คุณพ่อหรือผู้ก่อตั้งคืออาจารย์ยิ่งศักดิ์
ก็คือ โรงเรียนที่นี่คือจนเป็นสอนทำอาหารอยู่แล้ว
ใช่เป็นโรงเรียนสอนทำอาหาร มีนักศึกษาที่เป็นเด็กพิเศษเรียนร่วมอยู่แล้วแล้วพอเราทำโครงการนี้เสร็จปุ๊บประจวบเหมาะกับการที่เราจับมือกับม.นเรศวรหรือมหาวิทยาลัยนเรศวร
โครงการนี้ชื่อว่าอะไรครับ
เป็นความร่วมมือของทิปเทคมน.แล้วก็พก.ทำร่วมกันเป็นโครงการที่ทำให้คนพิการเนี่ยนะคะจุดเริ่มต้นตัวแรกตอนนี้เป็นโครงการแรกคือเป็นโครงการที่ดูแลคนพิการด้านสติปัญญา ให้มีความรู้ความเชี่ยวชาญเบื้องต้นในการทำเบเกอรี่ค่ะและอันนี้เป็นเฟส2ละของโครงการ
คือโครงการนี้ชื่อเต็มๆของมันจริงๆชื่ออะไร
มันเป็นโครงการส่งเสริมการขายค่ะแล้วก็เป็นการทำเบเกอรี่แล้วก็สอนทางช่องทางออนไลน์ด้วย
อืม
ว่าการจัดจำหน่ายต้องใช้ช่องทางแบบไหนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็คือเป็นตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยคือให้เขาเรียนทำเบเกอรี่จากนั้นหลังจากเรียนแล้วเนี่ยจะมี end product เป็นรูปแบบไหนก็คือสอนทำทั้ง packaging ต่างๆรวมถึงวิธีการจัดจำหน่ายก็คือแปลว่าคนที่เข้ามาในโครงการนี้
ครับ
ก็ต้องเริ่มทำตั้งแต่ขนมไปจนถึงการจัดจำหน่ายและการขายด้วย
ก็คือตั้งแต่0จน100เลยว่างั้น
ก็ จะพยายามให้ได้ถึง100ทุกคน
<laughs> ครับที่เห็นบอกว่าที่นี่ตอนรอบนี้เป็นครั้งที่สองแล้ว
ใช่ค่ะ
รอบแรกที่เราทำไปเนี่ยประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหน
โอ้ยมันเป็นอะไรที่เจ๋งมากเลยนะเพราะปกติแล้วตัวโรงเรียนเราเนี่ยสอนนักศึกษาในโรงเรียนเนี่ยเราก็จะมีแค่3คน5คนต่อ1คลาสเรียนใช่ไหม
อืม
แต่ว่าคลาสเนี่ยเป็นคลาสที่รวมเด็กพิเศษพร้อมครอบครัว20ครอบครัว ก็แปลว่าประมาณ40คนในห้องเรียนแล้วเราก็จะคัดเลือก40คนนั้นเหลือแค่20คนก็คือ10บ้านก็คือเราถามว่าเราว่าประสบความสำเร็จไหมเราว่า
ครับ
80% เด็กทุกคนทำได้ผู้ปกครองทำได้เขาเริ่มรู้แล้วว่า
อืม
อยู่บ้านเขาจะทำอะไรเพิ่มได้บ้าง ก็จะคัด10ครอบครัวที่คิดว่าไปต่อได้แน่ๆขึ้นมาเพื่อมาทำเป็นโมเดล แล้วก็จัดจำหน่ายจริง
คือตอนนี้พอเราสอนที่นี่เสร็จแล้วเนี่ยสอนตั้งแต่เบสิกจนทำเป็นแล้วเนี่ย
ค่ะ
ทีเนี้ยพอเขากลับบ้านไปเขาจะไปต่อยอดได้ยังไง
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากจุดเริ่มต้นเนี่ยจากคลาสเรียนนี้ผู้เรียนจะต้องเข้ามาอย่างที่เราบอก40คน20ครอบครัวเข้ามาเรียนเค้กขนมปังพายขนมนึ่งคือเป็น basic ของเบเกอรี่เลย
ครับ
หลังจากเรียนจบปุ๊บคัดเลือกมา20คน10ครอบครัว เขาจะต้องเริ่มเรียน พื้นฐานว่า เค้กขนมปังพายขนมนึ่งเนี่ยตัวไหนที่สามารถจัดจำหน่ายได้ตัวไหนที่เก็บผลิตภัณฑ์ได้นานระดับหนึ่งเพียงพอที่ทำให้พวกเขาสามารถทำส่งแล้วก็ขายได้อย่างวันแรกที่มาเรียนก็จะเรียนเป็นขนมปังขาไก่ นอกเหนือจากปั้นขนมปังรสอะไรบ้างรสหมาล่ารสอะไรที่แบบตอนนี้คนกำลังฮิตทำเสร็จปุ๊บเนี่ยเราอยากให้ขนมที่พวกเขาทำสามารถเก็บได้แล้วก็ขายได้ขนมที่มาเรียนทุกตัวก็จะเป็นขนมที่มี
อืมอืมอืม
shelf life ที่ค่อนข้างสูงหน่อยโดยที่ไม่ได้ใส่สารกันเสีย
อืม
อย่างขนมขาไก่หลังจากเรียนเสร็จปั้นเสร็จอบเสร็จเราสอนวิธีการแพ็คอย่างถูกวิธีอากาศไม่เข้าใช้กระป๋องแบบไหนติดฉลากยังไงแล้วหลังจากจบคลาสตรงนี้5วันน่ะก็จะมีผู้ประกอบการอย่างเช่นร้านกาแฟดังๆที่มีเชนเยอะๆหลายๆคนก็จะเข้ามาดูว่าผลิตภัณฑ์ตัวไหนเขาสามารถนำเข้าไปขายในร้านของเขาได้
อืมซึ่งตรงนี้เราก็เป็นคนช่วยหาด้วยหรือเปล่า
ก็เป็นหนึ่งในช่องทาง ใช่ตัวนี้เป็นมนเรศวรเป็นคนช่วยทั้งหมดเลยค่ะ
หาช่องทางตรงนี้ อืมครับ
ค่ะทางเราก็คือจะให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการทำอาหารแล้วก็แพคเกจิ้งต่างๆ
อือฮึอือฮึ ก็เท่ากับว่าของเนี่ยทำมาสมมติว่าผมทำอยู่ที่บ้านใช่ไหมผมทำเองที่บ้านปุ๊บผมได้ผลิตภัณฑ์มาเนี่ยก็คือจะมีคนมารับถึงบ้านเลยเอาไปขาย
ใช่ ใช่ค่ะ จะมีคนมารับหรือจะมีคนเราต้องไปส่งที่จุดอันนี้เป็นส่วนที่ต้องคุยต่อแต่เรามองว่ามันเป็นก้าวที่ค่อนข้างมั่นคงละเพราะตอนนี้มันทั้งภาครัฐและภาคเอกชนมองมุมเดียวกันว่าเราจะทำยังไงให้ทุกคนในสังคมเรามีงานทำ
อืม อืม
เนี่ยแล้วเรามองว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างสนุกมากเพราะว่าทุกคนสามารถอยู่กับลูกได้
ครับ
ได้ทำงานด้วยกันแล้วก็ยังมีเกิดรายได้ขึ้นในครอบครัวด้วย
คือต้องถามก่อนว่าปัญหาเนี่ยของครอบครัวพวกนี้การที่เขา มีลูกเป็นเด็กพิเศษเนี่ยปัญหาของเขาคืออะไร
กลุ่มที่มาเรียนกลุ่มนี้ต้องเล่าให้ฟังก่อน เด็กพิเศษหรือคนพิการมีหลายประเภทถูกไหมคะถูกจัดแบ่งเป็น category เยอะมากแต่ category นี้ที่เราเลือกมาคือเป็นความพิการด้านสติปัญญาเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดมีปัญหาด้านสติปัญญาปุ๊บส่วนหนึ่งเด็กจะดูแลตัวเองได้ลำบาก ปัญหาที่เกิดขึ้นหลักๆคือไม่พ่อหรือแม่หรือแม้กระทั่งพ่อและแม่เลยต้องลาออกจากงานมาดูแลลูกบ้านไหนที่พอมีทุนทรัพย์อยู่แล้วเป็นทุนเดิมก็จะไม่ได้กระทบแม่แต่บ้านที่ไม่ได้มีทุนทรัพย์เยอะกระทบแน่นอนคุณคิดดูสิว่าไม่พ่อหรือแม่ที่ต้องออกจากงานมาอยู่กับลูกรายได้เขาหาย แต่แน่นอนรายได้มันเทียบไม่ได้เลยกับชีวิตลูกเพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกลูกก่อน
อืม
ทำยังไงอ่ะให้ลูกได้อยู่กับลูกแล้วก็ได้มีรายได้ด้วย เราว่าการทำเบเกอรี่เป็นอีกหนึ่งโจทย์ที่เขาสามารถทำสองอย่างนี้พร้อมๆกันได้
ครับอืม
ค่ะนี่คือจุดเริ่มต้น
อืมทีนี้เอาโอเค คุณพ่อคุณแม่จะอยู่กับลูกตอนนี้มีรายได้จากที่บ้านแล้วแล้วถ้าในเรื่องของแง่การใช้ชีวิตของลูกในอนาคตล่ะ
ข้อนี้เนี่ยเรามองว่าการทำเบเกอรี่เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาทักษะของเขาได้ด้วยคือเราจะเห็นอย่างตัวโรงเรียนเองที่รับเด็กพิเศษเข้ามาเรียนนะเราจะเห็นปัญหาเลยว่าเฮ้ยวิธีการเรียนรู้ของเขาอะแตกต่างจากเด็กที่เราเรียนรู้หรือสอนปกติวิธีการสอนเด็กพิเศษส่วนหนึ่งที่จะทำให้เด็กพิเศษของเราเนี่ยสามารถเรียนได้อย่างมีความสุขคือให้เขาทำซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆพอเขาทำได้ปุ๊บเขาแบบปุ๊บ
อืม
ไปได้หมดเลยแล้วความเจ๋งของเด็กพิเศษอย่างเช่นเด็กออทิสติกที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือถ้าสมมติเราบอกว่าให้เขาทำได้ถ้าเขาทำได้แล้วอ่ะทุกอย่างจะมาเหมือนเป็น มาจากโรงงานเลย
อืมอืม
คือ error น้อยมาก
มาเป็น pattern เดียวกันปั๊บปั๊บปั๊บอย่างนี้ใช่ไหม
pattern เป๊ะอย่างเช่นเราบอกว่าเคาะบีบคุกกี้วันที่บีบเป็นแล้วอ่ะเข้าใจแล้วว่าต้องทำยังไงอ่ะ กลมเท่ากันทุกอันเลยคุณมิกกี้เชื่อไหมจริง
จริงเหรอ โหสุดยอดมากเลยอ่ะ
เขาจะมีความเก่งแล้วก็มีทักษะที่เห็นเลยว่าเขาทำคุกกี้ได้เท่ากันทุกชิ้นเลยนะเขาเรียงขนมใส่กระปุกได้สวยมากๆเลยนะเพราะฉะนั้นทักษะเหล่านี้เป็นทักษะที่เกิดขึ้นที่เราเห็นว่าถ้าเราสามารถพัฒนาเด็กพิเศษเหล่านี้ให้เขาสามารถทำงานได้เราว่า
อืม
เราก็ประสบความสำเร็จ
อืมครับแล้วในอนาคตเขาพูดเขาเหล่านี้ก็สามารถเลี้ยงตัวเองได้ด้วยใช่ไหม
ถูกต้องเรามองว่าอย่างน้อยวันหนึ่งในอนาคตวันที่พ่อแม่ไม่ได้อยู่กับเขาแล้วเขายังคงมีอาชีพที่เขาสามารถเลี้ยงตัวเองโดยที่ไม่ต้องออกไปอยู่ในสังคมมาก
ครับ
ก็คือสามารถทำขนมส่งหรือสามารถเปิดร้านเล็กๆอาจจะเป็นร้านออนไลน์หรือมีพี่หรือมีน้องคอยช่วยดูแลเราว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะที่ทำให้พวกเขาเหล่านี้ได้มีงานทำแล้วก็ได้มีความสุขในการใช้ชีวิตจากเงินที่ตัวเองหามาเองแล้วมันภูมิใจครับ
เออผมว่าเจ๋งดีทีนี้ในส่วนของความต่อเนื่องของโครงการที่เราทำมาเนี่ยมันมีความต่อเนื่องมากน้อยแค่ไหน
ณตอนนี้มี2เฟสแล้วค่ะเฟสแรกคือเรียนพื้นฐานเฟสนี้เป็นเฟสที่2ก็คือเริ่มช่องทางการจัดจำหน่ายเราก็คาดหวังว่า10บ้านที่เราปล่อยมาจนถึง2เฟสเนี่ยจะเป็นต้นแบบ แล้วเราก็มองกันไว้ในอนาคตว่ามาต้องมีโครงการแบบนี้เกิดขึ้นอีกเรื่อยๆ
อืม
เราอยากให้มันมีเพราะเราว่ามันสนุกมากที่เราสามารถทำให้ทุกคนออกไปเสร็จแล้วเอ้ยรู้ว่าจะต้องมีช่องทางเพิ่มเติมยังไงบ้าง
เออครับแล้วตอนนี้ของที่นี่มีเด็กพิเศษเยอะไหมที่มาเรียนกับเราตอนนี้
ถ้าเป็นปวชปวสก็มีห้องเรียนหนึ่งประมาณ3คนแม็กซิมัมในห้องเรียนคือ5คนเพราะห้องเรียนเราเด็กนักเรียนไม่เกิน20คนมันน้อยมากกว่านี้มันจะเรียนแล้วมันจะ
อืม ครับ
interrupt กันเราอยากให้เด็กพิเศษเรียนในสังคมเด็กด้วยกันโดยที่เราไม่ได้บอกว่าเฮ้ยนี่โต๊ะเด็กพิเศษเอ้ยนี่โต๊ะเด็กปกติอย่างเงี้ยไม่ใช่เราอยากให้ทุกคนเรียนด้วยกันไปด้วยกันให้ได้อันนั้นคือคอนเซ็ปต์ของโรงเรียน
อืม ครับแล้วหลักสูตรในการสอนนี้ประมาณกี่ปี
เรามีปวช3ปีปวส2ปีซึ่งถ้าจะเรียนปวชคือต้องจบม.3 ปวสคือจบม.6 ค่ะ
อืม แล้วสำหรับเด็กพิเศษล่ะ
เรียนเหมือนกันเลย
เหมือนกันเลยอืมแล้วถ้าพัฒนาการถ้าสมมติว่าเขาเรียนเนี่ยครบ5
ใช่
ปีแล้วได้ตั้งแต่ปวชยันปวสเลยเนี่ยแล้วยังไม่ได้ตามเป้าที่ต้องการเนี่ยจะต้องเรียนต่อไหม
ปกติแล้วว่าจากประสบการณ์นะเด็กที่เรียนปวชกับเราส่วนมากที่เป็นเด็กพิเศษจบไปไปต่อมหาลัยได้หมดเลยนะ
จริงเหรอโอ้ยเจ๋งอ่ะ
จริง เรา ในปีแรกๆที่เราส่งเด็กพิเศษออกไปเนี่ยเราเจอเด็กออทิสติกที่เราคิดว่าเราจะดูแลเขายังไงดีส่งออกไปฝึกงาน โรงแรมหลังจากส่งงานฝึกงานโรงแรมเสร็จปุ๊บหามหาลัยต่อให้ connect กันยังไงดีมหาลัยไหนมหาลัยไหนที่สามารถดูแลและเข้าใจในการดูแลเด็กพิเศษเราก็จะมี
ครับ
partner ของเราหลายมหาลัยอยู่นะคะโดย base จากพื้นที่อยู่ของเด็กว่าสมมติเด็กคนนี้บ้านอยู่แถวบางรักโอเคเขาสามารถเรียนที่นี่ได้ก็ต้องคุยกับอาจารย์ที่มหาลัยนั้นค่ะว่าหลังจากเด็กเราจบแล้วสามารถรับเด็กเราเข้าไปเรียนต่อไหมเด็กคนนี้ มีพัฒนาการตรงนี้ตรงนี้เป็นแบบนี้จะต้องconcern จุดนี้จุดนี้จุดนี้ต่อนะซึ่งคุณเชื่อไหมมันเป็นความโชคดีนะที่มหาลัยที่เด็กเราไปต่อส่วนมากอ่ะยินดีต้อนรับเป็นส่วนมากเลย
อืม
เราโชคดีจริงๆที่เด็กเราจบปริญญาตรีแล้วเด็กออทิสติกของเราเด็กเราตอนนี้เรียนมหาลัยแล้วแล้วเด็กของเรามีงานทำแล้ว
ครับ
ค่ะ
โอ้สุดยอดมากทีนี้ผมกำลังสงสัยว่าแล้วถ้าเรียนจบจากที่นี่ไปเนี่ยแล้วเขาไปเข้าสู่ขั้นตอนในการทำงานเลยเคยมีปัญหาบ้างไหมการที่ส่งออกไป
นี่ คือจะให้เขาใช้คำว่ายังไงดีอะเราเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นเด็กพิเศษหรือเด็กปกติก็มีปัญหาในเรื่องการปรับตัวทั้งนั้นแหละสังคมทุกสังคมมันแตกต่างกันอะเพราะฉะนั้น
อืม
คนที่ไม่ใช่เด็กพิเศษอาจจะมีวิธีการในการปรับตัวและดูแลตัวเองง่ายกว่าเพราะเขาเข้าใจว่าเขาจะทำยังไงให้สังคมยอมรับเขาแต่ ความที่ต้องมองเพิ่มก็คือเด็กพิเศษเนี่ยมันมีมุมที่ไม่เข้าใจสังคมอยู่หลายอย่าง เรามองว่าถ้าสังคมเปิดกว้างมากขึ้นแล้วเข้าใจเขามากขึ้นมันอาจจะทำให้อยู่ร่วมกันได้มากยิ่งขึ้นก็ได้นะปัญหาหลักๆอย่างเคยเจอนะเล่าเลย2
อืม
ปีที่แล้วส่งเด็กออกไปฝึกงานที่โรงแรมเด็กเห็นเก้าอี้ว่างห้องร้อนน่ะเหนื่อยอ่ะอยู่เบเกอรี่อ่ะ บ่าย 2แล้วอ่ะเก้าอี้ตัวนั้นว่างอ่ะแอร์ก็เย็นอ่ะ
อืม
ห้องนั้นเย็นจังเลยอ่ะก็เปิดประตูเขาไปนั่งเก้าอี้อ่ะ แต่เขาไม่รู้ว่านั่นคือ Executive Chef Chair นั่งไม่ได้อ่ะ
อืม
นั่นแหละพอเชฟมาเจอเสร็จเชฟก็บอกว่าโอ๊ยผม handle เขาไม่ได้เพราะผมไม่รู้ว่าเขาคิดไปเองว่าไม่รู้ว่าเดี๋ยวถ้ามีแขกหรือมีอะไรที่มันต้องแบบ ต้องดูแลมากกว่านี้เขาเกิดจะเดินโพร่งเข้าไปไหม นั่นก็คือเป็นปัญหาบางอย่างที่เราต้องคุยกันว่าจะทำยังไงให้เขาเข้าใจสังคมเข้าใจมากขึ้น
ครับทีเนี้ยสำหรับตัวสังคมเองเนี่ยอาจารย์มองว่า สังคมควรจะเปิดกว้างกว่านี้ไหมแล้วเปิดกว้างในเรื่องอะไรบ้าง
เราเชื่อว่าตอนนี้สังคมเริ่มเปิดกว้างมากขึ้นแล้วแหละหลายๆองค์กรก็พร้อมที่จะรับเด็กพิเศษเข้าไปทำงานแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตอนนี้มันเปิดกว้างอย่างเดียวไม่ได้เด็กพิเศษของเราคนนึงพูดออกมา ว่าสังคมเดี๋ยวนี้เปิดกว้างแล้วครับแต่ไม่เปิดใจ
อืมเป็นไงอ่ะเปิดกว้างแต่ไม่เปิดใจ
ก็บอกว่าเวลคัมเขาแต่จริงๆแล้วไม่เปิดใจที่จะรับความแตกต่างของเขาอะว่าเอ้ยเขาอาจจะมีมุมบางมุมที่สื่อสารไม่เข้าใจกับเราเหมือนเราสื่อสารเหมือนเราเปิดคลื่นคนละคลื่นเท่านั้นเองถ้าเราพยายามเข้าใจว่าเอ้ยเขาก็มีความแตกต่างเราก็มีความแตกต่างทำยังไงถึงจะอยู่ด้วยกันได้เราคิดว่าถ้าเกิดทุกคนมีมุมมองแบบนี้มองเหมือนกันนะเราเชื่อว่าสังคมมันจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขมากขึ้นนะคุณมิกกี้
อืมอืม ฉะนั้นก็ขอให้คุณผู้ชมครับเปิดใจเยอะๆเนาะ
ใช่เปิดใจมากขึ้นหน่อย
น้องๆเขาก็จะได้อยู่ในสังคมได้อย่างง่ายๆอ่ะเดี๋ยวเราขออนุญาตให้อาจารย์พาไปดูห้องทำเบเกอรี่ดีกว่าผมเริ่มสนใจแล้วไปฮะเดี๋ยวไปกัน
ยินดี ได้ค่ะ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็มาอยู่ในอีกโซนหนึ่งที่ก็ต้องบอกว่าเป็นห้อง training ตอนนี้น้องๆก็กำลังฝึกทำอาหารกันอยู่
ใช่ค่ะ
นะครับเดี๋ยววันนี้พี่นานาก็จะพาชมข้างในอ่ะรบกวนหน่อยครับพี่
ได้ค่ะ เมนูวันนี้เนี่ยเด็กๆจะทำเป็นเมนูพายนะคะแต่เป็นพายพิซซ่าแล้วข้างบนเป็นหน้าเค้กค่ะ
อื
ค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มฝึกทำเป็นฝึกทำไส้แล้วก็เมื่อกี้อาจารย์เขาน่าจะสอนกรุแป้งแล้วคือทำแป้งพายแล้วก็พักแป้งพายไว้
ม ครับ อืม
แล้วเดี๋ยวก็จะกรุแป้งค่ะ
คือที่เห็นในห้องนี่คือทุกคนเป็นเด็กพิเศษหมดเลย
ใช่ค่ะ ทุกคนเป็นเด็กพิเศษพร้อมครอบครัว ก็คือจะเป็น
อ๋อพ่อครอบครัว
เด็กพิเศษคนหนึ่งคุณแม่คนหนึ่งหรือคุณพ่อคนหนึ่งมาเรียนร่วมค่ะ
อืม สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับอ้าวว่าไง
สวัสดีครับผม
แล้วหลักสูตรที่เรากำลังทำเนี่ยตอนนี้มีอะไรบ้าง
คืออย่างที่บอกไปว่ามันเป็นเฟส2ละ เฟสแรกเด็กๆจะได้เรียนเบื้องต้นของเบเกอรี่ทั้งหมดละแต่อันนี้เป็นเฟส2ซึ่งก็คือเขานอกเหนือจากเรียนเบเกอรี่แล้วอ่ะเขาก็ต้องเรียนว่าวิธีการแพ็ควิธีการจัดจำหน่าย
อืมครับ
แล้วก็ช่องทางการจัดจำหน่ายต่างๆ อย่างวันนี้เนี่ยเด็กจะได้เรียน1ตัวคือเป็นพายพิซซ่าหน้าเค้กซึ่งตัวพายตัวนี้ค่ะก็จะเก็บได้1อาทิตย์
ครับครับ
แล้วเขาก็หลังจากเรียนทำขนมจนเสร็จ เราก็ต้องมาดูกันเลยว่าแพ็คใส่กล่องยังไง1 กล่องใส่ได้กี่ชิ้น
อืม
แล้วต้นทุนควรมีเท่าไหร่เขาต้องเราโรงเรียนเราจะสอนจนถึงการคำนวณต้นทุน
อืมสอนการคำนวณต้นทุนเลย
ใช่ใช่เขาจะได้รู้ว่าอยู่บ้านน่ะ สมมุติเขาต้องขายกล่องเนี้ย50 บาทต้นทุนมันควรอยู่ที่กี่บาท
ครับ
จะต้องสอนเขาจนกระทั่งครบเลยว่ากลับบ้านไปต้องทำได้
ครับอืมแล้วอย่างพวกการเลือกวัตถุดิบอะไรพวกนี้เราก็เป็นคนสอนหมดเลย
สอนหมดเลยสอนหมดเลยใช่ตั้งแต่ต้นเลยคือเนี่ยเมื่อเช้าเรียนไปแล้วตอนนี้ที่ทำอยู่คือเริ่มลงมือปฏิบัติแล้วค่ะ
ครับอืมแต่ต้องบอกคุณผู้ชมนะว่าปกติผมไม่ค่อยได้มาทำเกี่ยวกับพวกอาหารเท่าไหร่คือในห้องหอมมากหอมจริงๆแล้วคือจากตรงนี้พอเป็นอันนี้ต้องบอกว่าเฟสสองเนาะ
ใช่ค่ะเฟส2
แล้วก็ถ้าจากตรงนี้ไปเนี่ยมันจะไปสู่ขั้นไหนต่อฮะ
หลังจากตรงนี้แล้วเนี่ยทางมอนเรศวรเนี่ยจะรับไปช่วยดูแลต่อว่าแบรนด์ที่พวกเขาทำกันเนี่ยค่ะสามารถเกิดประโยชน์จริงๆก็คือ
อืม ครับ
ร้านกาแฟร้านไหนสนใจไหมร้านอาหารตรงไหนสนใจไหม
อืม
ที่ประชุมต่างๆที่มีแขกเยอะแยะเนี่ยอยากได้ขนมของพวกเขาไปช่วยขายไหมอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็อยากจะเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่สร้างอาชีพให้กลุ่มคนเนี้ยมีอาชีพได้จริงๆ
อืมครับแล้วน้องๆที่อยู่กำลังเรียนอยู่นี่ถ้านับเป็นชั้นเนี่ยอยู่ชั้นไหนแหละ
ณตอนนี้ด้วยความที่อายุต่างกันมากเลยค่ะมีตั้งแต่
อ่า
15 ไปจนถึง 35 เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ไม่ได้เรียนวิชาสามัญใดๆเลยเป็นเหมือนหลักสูตรระยะสั้นของเราเพื่อจะเทรนให้พวกเขา
อืม
สามารถทำเบเกอรี่ได้แล้วก็มีช่องทางการจัดจำหน่ายจริงค่ะ
ครับถ้าสมมติว่าผู้ปกครองเนี่ยที่อยู่ที่บ้านมีลูกที่เป็นน้องเด็กพิเศษเงี้ยสนใจอยากพาลูกมาเรียนต้องทำยังไง
ได้ ถ้าสนใจอยากพาลูกมาเรียนไม่ว่าจะเป็นปวช ปวส หรือหลักสูตรระยะสั้นติดต่อมาได้ที่โรงเรียนเลยค่ะ
อืมครับแล้วถ้าพูดถึงในเรื่องของความคาดหวังของโครงการนี้เนี่ย คือคาดหวังยังไงบ้างฮะ
ถ้าพูดถึงความคาดหวังเนี่ยแน่นอนเราคาดหวังให้ทุกคนเนี่ยสามารถสร้างรายได้ได้ด้วยการประกอบอาชีพเป็นนักทำขนมอบที่บ้านได้
อืมครับ นี่กำลังทำซอสปะ
อันนี้คือหลังจากทำซอสเสร็จแล้วอ่ะ จะเห็นว่าตัวซอสอะค่ะเขาเหลววิธีการทำให้ซอสข้นก็คือใส่แป้งลงไปแล้วก็ผัด
ครับ อืม
ที่ไส้ต้องแห้งเป็นเพราะว่าเวลาใส่ลงไปกรุลงไปในแป้งพายถ้าไส้มันแฉะค่ะแป้งพายของเราก็จะแฉะและเก็บได้ไม่นาน
อืม อืม
อันนี้ก็คือเป็นหนึ่งใน
อ๋อคือถ้าพายถ้าสมมติจะให้เก็บได้นานคือมันต้องข้นหน่อย
ทุกอย่างต้องแห้ง
ตอนทุกอย่างต้องแห้ง
ถ้ามันชื้นปุ๊บก็จะมีเชื้อราเกิดขึ้นแล้วสิ่งที่เราสอนทุกคนก็คือเราไม่อยากให้ทุกคนใช้สารกันเสีย
ครับ
เพราะฉะนั้นขนมของทุกคนที่ออกไปมันเป็นขนมที่ออกจากใจอยู่แล้วล่ะพวกเขาตั้งใจทำอยากให้มันดีต่อสุขภาพเพราะฉะนั้นมันจะไม่มีสารกันเสียใด
อืม อย่างนี้พวกพริกเล็กๆน้อยๆเราก็ให้เขาหมดเลยใช่ไหม
ๆให้หมดเลยให้หมดเลยสูตรทั้งหมดทุกคนได้ไปแล้วก็มีการอธิบายถ้าเกิดเด็กๆไม่จดแม่กับพ่อจดแล้วกลับบ้านไปมันต้องมีบางอย่างบ้างแหละที่ได้กลับมา
เออ <laughs> ครับ ครับอืม
เราเชื่อแบบนั้นเนี่ยค่ะจะเห็นเลยว่าคนขึ้นเยอะมากเลย
อืมแล้วอย่างหลักสูตรระยะสั้นเนี่ยเรียนกี่วัน
ค่ะ มีตั้งแต่1 วัน
อ่ะฮะ
มีตั้งแต่1 วันไปจนถึงเป็นเดือน
หนึ่งวันก็ได้เหรอ
1 วันก็ได้วันไหนมาเรียนนะยินดีจริงๆอยาก
จริงเหรอหนึ่งวันสอนอะไรบ้าง
เรียนอะไรบอกเลยจัดการให้หมดไม่ว่าจะเป็น อาหารฝรั่งอาหารไทยอะไรเงี้ยบอกหน่อยยินดีดูแล
อืม เออดีผมเผื่อจะได้ทำอาหารให้ลูกทานที่บ้านมั้ง
ตอนนี้เชฟของเราที่เป็นเชฟมาดูแลเป็นอาหารเนี่ยเป็นเชฟประจวบมาจากโอเรียนเต็ล
อืม
อาหารอร่อยมากเป็นครูของเราเป็นครูของเราตั้งแต่เราเด็กๆเลย
สุดยอดเลยอะ ครับ อืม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 
แล้วมาช่วยเราดูแลโรงเรียน
โหสุดยอด
มาเรียนนะยินดี
นี่ขนาดหนึ่งวันก็ได้
1 วันได้1 วันเนี่ยจะได้เมนูแบบ maximum นะถ้าเบียดเบียดจริงๆเนี่ยได้5 เมนู
อืม
แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าแบบอยากเรียนแบบทำไปสนุกไปแล้วว่า3 เมนูกำลังเพลินๆก็คืออาจจะได้
ครับ
starter ตัวหนึ่งเป็นสลัดก็ได้แล้วก็จะมีพาสต้าแล้วก็มีขนมอะไรก็ได้
อืม เออผมลืมถามแล้วเรามีการเรียนการสอนวันไหนบ้าง
มีทุกวันเลยตั้งแต่
มีทุกวันเลยเหรอ
จันทร์ถึงอาทิตย์เรียนวันไหนก็ได้
เปิด
เปิดตลอด
7 วัน
7 วัน
เริ่มตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
แล้วแต่เลือกเลยถ้าเป็นระยะสั้นก็คือปกติจะเป็น9
อืม
โมงถึง4 โมงเย็น
อืมเลือกวันไหนก็ได้สะดวกวันไหนมาได้หมดเลย
เรียนวันไหนก็ได้สะดวกวันไหนก็ได้
คุณผู้ชมฮะเลือกวันมาได้เลยครับถ้าสนใจอยากจะเข้ามาเรียนที่นี่เนี่ยฮะก็มีเชฟมืออาชีพคอยดูแลท่านอยู่นะฮะ ฮะทีนี้ก็อยาก ฝากให้อาจารย์พูดถึงฝากคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยว่าเฮ้ยสำหรับการปฏิบัติตัวกับเด็กพิเศษเนี่ยรวมไปถึงขั้นตอนในการสร้างอาชีพมันควรจะเป็นในรูปแบบไหนบ้าง
ถ้าสมมุติสำหรับเราอ่ะคนที่อยู่ในสังคมด้วยกันปัจจุบันอ่ะอยากให้ทุกคนเปิดใจมากขึ้นแหละอย่างน้อยอ่ะคนทุกคนมีอย่างน้อยอะค่ะอยากให้ทุกคนมองเห็นว่าพวกเขาเองก็มีศักยภาพไม่แพ้พวกเราแล้วกับเด็กพิเศษต่างๆหรือพ่อแม่ที่มีเด็กพิเศษเราเข้าใจว่าพวกคุณพยายามอย่างหนักที่จะออกมาใช้ชีวิตเราขอให้พวกคุณสู้ต่อไปเราเชื่อว่ามันมีหลายหนทางที่ทำให้พวกคุณประสบความสำเร็จได้แน่นอนค่ะ
ก็ต้องขอบคุณอาจารย์ด้วยนะฮะที่ดูแลเด็กๆเป็นอย่างดีนะครับคุณผู้ชมฮะวันนี้รายการของเราก็หมดเวลาแล้วนะฮะน่าเสียดายนะจริงๆน่ามีเวลาหน่อยจะได้ไป
ยินดีค่ะ รอบหน้ามาใหม่ได้
ได้เดี๋ยวจะได้ไปชิมอาหารให้ดูด้วยเพราะว่ากลิ่นหอมมากเลยสัปดาห์หน้านะฮะมีอะไรน่าสนใจก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับวันนี้ผมกับอาจารย์นานาก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ